ผ่านริมโขงบรรยากาศดีดี
ถือว่าหายไป หายไปไหน
คอนเทนต์ครับ บิ๊กไบค์มาจอดกัน
เจอกัน
อืม นี่ เอาทีมของเรามาจอด คลาสสิกเกิน อากาศเย็นดีมากครับ เมื่อคืนตรงนี้เป็นถนนคนเดินนะครับ ดูครับดูความคลาสสิก ตอนกลางวันตอนเช้า นี่ ครับ เมื่อกี้ ออกจากกาฬสินธุ์มามุ่งสู่มุกดาหารอีกไม่กี่กิโลครับแต่น้ำมันกระพริบแล้ว โอ้วิ่งมาเกือบสี่ร้อยกิโลครับกับพริบนี้ เอ็น ซี ยังวิ่งได้ ได้สามสิบหกกิโลครับกับพริบ โอ้มันขึ้นเตือนแล้วคือถ้าจากนี้ไปนี่มึงเข็นแน่นอน นี่ลงน้ำมันครับขอบคุณพีทีไม่งั้นแย่เลย บันทึกการเดินทางครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนตุลาหกแปด มุ่งหน้าสู่ร้านครัวริมโขงมุกดาหาร นะครับตาม จี พี เอส ก็จะเหลืออีกอยู่สี่สิบสองนาทีสี่สิบเก้ากิโลเมตร ไปดูวิวครับสวยแค่ไหน เส้นทางมันสวยงามมากเลยครับอู้นู่นอ่ะ อู้ เส้นทางสู่มุกดาหารครับเมื่อกี้ก็ผ่านผ่านเขาขาดมาครับ มาตรงนั้นต้องเช็คอิน โอ้ ยอดสุดยอด สิบเอ็ด จุดห้าแปด ครับเลี้ยวซ้ายนี่จะไปที่นครพนมครับเราจะออกขวาไปที่อุบลราชธานีนะครับ ไปตาม นี่เลย โอ้โห มันก็สุดยอดอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเส้นอีสานนี่ครับ มุกดาหารอุบลราชธานีเนี่ย ใช่ นู่นนะครับ เราจะขึ้นไปสักการะไหว้พระองค์ที่อยู่บนขวานู่นครับข้างบนเลย สวยงาม และแล้วเราก็มาถึงข้าวเที่ยงครับนัดพบริมโขง นัดพบริมโขง ในที่จอดรถลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมร้านอาหารวิวริมแม่น้ำโขงกันครับ เข้าไปดูบรรยากาศนัดพบริมโขงกันครับพามพาม โอ้บรรยากาศ
อันนี้ต้นเมเปิ้ลนะครับเนี่ย
อยากจะรีวิวครับโอ้โห ต้นไม้ต้นมันเริ่มเลย นู่นครับ ห้องที่เขาจองไว้เป็นห้องแอร์ครับ ทีมงานเราจองไว้เป็นห้องแอร์ริมเลยครับ ริมโขงเลย นี่ทีมงานเราปึ๊บดูครับดูวิว
เมื่อเช้าผมบอกให้ช่วยตัวเองแต่ยังไม่
โอ้แนะนำนะครับ อ่านริมโขงบรรยากาศดีดี
ถือว่าหายไปหายไปไหน
อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับ ภูมโนรม มุกดาหาร ดูแล้วกันครับวิว ฝั่งโน้นเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ดูครับ คือ สวรรณเขตอยู่ฝั่งขวานะครับ โอ้ยเสน่ห์ของริมโขง ต้องมาครับ มุกดาหารก็แวะมาเลยครับภูมโนรม การเดินทาง ก็มาถึงจุดหมายปลายทางเขมราฐครับ อืมเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาที มาถึงเขมราฐแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ที่พักกันนะครับ ถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินเขมราฐ เลาะตรงไปก็น่าจะเป็น น่าจะเป็น แม่น้ำโขงนะครับนี่ร้านค้าร้านขายเขาก็ ตกแต่งร้านกันแล้วครับ โอ้ วัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรมเขมราฐธานี โอ้โหนี่แหละครับถนนคนเดินเดี๋ยวตอนเย็นๆนี่ เราจะออกมาเดินกัน อุ้ย หอมข้าวจี่จังเลยอ่ะ แม่ดูน้องย่างข้าวจี่หอมจัง โอ้แสดงว่าที่พักเราก็คงไม่ไกลจาก ถนนคนเดินมากครับ และแล้วเราก็มาถึงแล้วครับ เลาะโขง ที่พักเราไม่ห่างไกลจากถนนคนเดินเลยครับติดริมโขงเลย เดี๋ยวเข้าไปดูห้องพักกันครับเลาะโขงหนึ่งเลาะโขงสองเลาะโขงสาม เจ้าของตลาดเขาให้ไปทำคอนเทนต์นะครับ ระยะห่างประมาณหนึ่งเมตร ถ่ายตรงถนนคนเดิน เขมราฐนะครับ ต้องตั้งใจมานะครับไม่ใช่เมืองผ่าน ให้ทีม ให้ทีมโคราชไบเกอร์ โอ้อากาศนี่เย็นได้ใจเลยครับ น่าจะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอุณหภูมิครับ นี่แหละครับถนนคนเดินฮะไทยมันขายเสื้อผ้า ถนนคนเดินเขมราฐครับคึกคืนเชิญมาท่องเที่ยวกันนะครับ
นักท่องเที่ยวที่มาวันนี้โชคดีครับ ได้ชมต้นใหญ่ๆของเราในวันนี้
ทำคอนเทนต์ครับ บิ๊กไบค์มาจอดกัน
เจอกัน
อืม นี่ เอาทีมของเรามาจอด นี่ครับ
ย้อนกลับไปนู่น โอ้ยเมา
นี่ซุ้มนี้ซุ้มเป็นซุ้มทดลอง ซุ้มทดลอง อุ้ยดา มึงไม่กินเบียร์ไหมฮะดา
มันชิมทุกรสเลยมันชิมทุกรสเลย
โอ้ยเสน่ห์มากนะครับถนนคนเดิน
ฝากด้วยนะครับ
เออ
ไม่แล้วมีขายไหม
มีครับในร้านเลย
โอ้ในร้าน
โอเค อ๋อ
อันนี้อร่อยครับรายการอันนี้ห้าสิบเจ็ดบาท
สวัสดี สวัสดีเขมราฐตอนเช้าครับริมโขง
ตักแล้ว
เละแน่นอน
มากินข้าวเมนูอาหารเช้าก็แนะนำนะครับ นี่ บ้านปู่กับย่าอาหารเช้า ออกแนววินเทจ
แวะมุกว่าไม่ได้แวะซื้อเนาะ
บันทึกการเดินทางเช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลา หกแปด เอาจักรยานของ รีสอร์ทเลาะริมโขง มาปั่น อ้าวน้ำต้องลงก่อนนี่ครับเลาะริมโขง เออลงก่อนปั่นไปหากาแฟกินครับดูบรรยากาศ ริมโขงยามเช้าครับ เจ็ดโมงกว่า อือหือ คลาสสิกเกิน อากาศเย็นดีมากครับ ดูครับ ริมโขงในยามนี้ เขมราฐมันเป็นอำเภอที่ต้องตั้งใจมานะครับมันไม่ใช่อำเภอที่ เป็นเมืองผ่านนะครับ ต้องตั้งใจมาเลยปักหมุดอย่างเดียวเลย นะครับห่างจากตัว อำเภอเมืองอุบลนะครับตัวจังหวัดตัวอุบลนะร้อย ร้อยยี่สิบกิโลนะครับ ต้องตั้งใจมานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านมีมองเห็นแต่ป่านะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีดี อ่า ตรงไปเส้นทางวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ พาปั่นจักรยานชมเมืองเขมราฐครับ ดินแดนแห่ง ความสุขเกษม นี่เมื่อกี้ เมื่อกี้เรากิน เรากินอ่า อาหารเช้าที่ร้านปู่กับย่า มาเขมราฐต้องมาร้านนี้นะครับ <coughs> เช้าเช้าก็ยังเงียบอย่างนี้แหละครับพอดี เมื่อกี้มันมีฝนด้วย มีฝนลงมา นิดหน่อย นี่ เมื่อคืนตรงนี้เป็นถนนคนเดินนะครับ ดูครับดูความคลาสสิก ตอนกลางวันตอนเช้า นี่ นี่ทีมเราเขา ทีมเราก็พักกันอยู่ตรงนี้กันครับบ้านเช่า บ้านตรง ถนนคนเดินเลยพักอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่เลยครับ
ป๋าอรุณสวัสดิ์ค่ะ
เดินพอรถรถรถ รถด้านหลัง
นี่ครับทีมเราเขายังไม่ตื่นกันเป็นบาง
เขาไปกินข้าวต้มกัน
เขาไปกินข้าวต้มมาเมื่อกี้ร้านปู่กับย่า
พูดพอดีปะนัง
ครับ
ว้าย กินใจกับ จมปั๊บปั๊บตอนตอน
แล้วว่าเราไม่ได้จมแล้วว่าเราบอกดูคือ
ว่าบ่แซ่บ พอพี่ออกไปนะโอ้เราจมตามทางเลย
หมูมึงไปเนี่ย
<laughs>
เดินไปแล้วตรงแยกแล้วก็เลี้ยวซ้าย
บายบายเขมราฐ ตอนนี้ก็ออกเดินทางครับแปดโมงห้าสิบสามนาทีออกจากเขมราฐแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมดอยแม่อูคอ สำหรับทริปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม